หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม นำกำลังพลประกอบพิธีถวายผ้าอาบน้ำฝนและเทียนพรรษาส่งเสริมพระพุทธศาสนาสืบสานประเพณีถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันอาสาฬหบูชาค่ะ พันเอกณัฐชัยปัญญาสายผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม นำกำลังพลและครอบครัวจัดพิธีทำบุญตักบาตรและถวายเทียนพรรษาเนื่องในวันอาสาฬหบูชาเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีสำคัญทางพระพุทธศาสนาให้คงอยู่และเป็นการแสดงออกถึงการบำรุงรักษาพระพุทธศาสนาซึ่งถือว่าเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนและกำลังพลในหน่วยและน้อมถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
บรรยากาศอบอุ่นน่ารักนะคะ มีเด็กๆด้วยเด็กๆก็มาร่วมทำบุญตักบาตรด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
โดยมีกำลังพลค่ะ มีครอบครัวและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม ที่วัดป่าเทพมงคล บ้านเทพมงคล ตำบลท่าสวรรค์ อำเภอนาด้วง จังหวัดเลยค่ะเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
อืม
และร่วมสืบทอดขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามของชาวพุทธต่อไป แล้วก็นี่
เป็น
ได้มีการถ่ายทอดให้
เนาะ
คนรุ่นหลังคนรุ่นใหม่ได้สืบสานต่อไปด้วย
เด็กเจนอัลฟานะ เมื่อสักครู่นี้นี่คือเจนอัลฟานะ
<laughs> ค่ะ ใช่เจนอัลฟา
เขาต้องจะได้เรียนรู้เนาะ สืบทอด
อืม
วัฒนธรรมที่ดีงามของชาวพุทธนะคะ
พูดแล้วก็รู้สึกแก่เหมือนกันนะคะเนี่ย
เรายังอยู่ในเจนเดียวกันอยู่